สร้างโปรแกรมสร้างรายได้เงินเดือนอัตโนมัตินะคะ เข้าที่สร้างรายการเงินเดือน เปลี่ยนวันที่นะคะ ตั้งแต่วันที่เปลี่ยนเป็น 01022558 ถึง 28022558 ณ วันที่ 28022558 เรียบร้อยแล้วกดโอเคนะคะ กดโอเค กด cancel นะคะ แล้วต่อไปเราจะทำการคำนวณภาษีและตรวจสอบรายการที่โปรแกรมสร้างให้นะคะ ไปที่คำนวณภาษี เปลี่ยนวันที่นะคะ เป็น 002/2558 เลือกอัตราภาษีที่ใช้นะคะ เป็นแบบใหม่ค่ะ เรียบร้อยแล้วกดโอเคนะคะ คำนวณภาษีเสร็จแล้วกดโอเคค่ะ กด cancel